มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพูดถึงความสามารถของเบ็ดเวล 1000 นะครับ คือนอกจาก stat ของมันเนี่ยที่ดีแล้วนะครับทุกคน ก็คือ ไอ้นี่ครับ ความสามารถในการได้ปลาเร็วครับ คือเมื่อเบ็ดคันนี้นะครับ ตกปลาแล้วมีแสงระเบิดขึ้นมาเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ใหม่นะครับ ที่ทำให้เราได้ปลาเร็วขึ้นครับ หมายความว่าเราจะตกปลาได้เร็วขึ้นเดี๋ยวดูนะครับ ระเบิดตูมพอระเบิดปุ๊บเนี่ยหลอดปลาข้างล่างขาวๆเนี่ยคือแบบจะเกือบเต็มเลยครับ คือโกงมากคือจะตกปลาเร็วมากเบ็ดเนี่ยคือจะตกปลาเร็วมากครับดูระเบิดปึ้ม ระเบิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมหลอดก็เกือบเต็มแล้วแล้วอีกนิดนึงก็เต็มเห็นไหมนอกจาก control ใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็ยังมีเอฟเฟกต์นี้เข้ามาเป็นเอฟเฟกต์ประจำตัวของเบ็ดนะครับ เนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวเนี่ยตกแป๊บเดียวได้ปลาตกแป๊บเดียวได้ปลานะครับ ดูดิ โคตรดีอะครับทุกคนดีมากอะเบ็ดโคตรโกงอะโกงที่สุดนะตอนนี้แล้วนะครับสำหรับการตกไวอะเร็วที่สุดละนะครับยังไม่มีอะไรไวเท่านี้เลย ตกแบบโคตรสบายโคตรง่ายนะครับ นี่ดูครับทุกคนโอ้โห โกงมากนะครับนี่คือความสามารถอีกอันนึงของเบ็ดคันนี้นะทุกคนโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะแล้วไลฟ์ทุกวันตอน5 โมงนะครับแล้วก็จะพาทุกคนไปเปิดถ้ำคาเคนด้วยนะครับถ้าเกิดมาเข้าไลฟ์พี่นะครับบ๊ายบาย